ห้า สถานที่ขอพรเรื่องความรักในกรุงเทพมหานคร ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับผมหลายๆคู่เนี่ยก็มักที่จะไปขอพรนะครับไปทำบุญหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับคนรักใช่ไหมล่ะครับผมเพื่อที่จะเติมความหวานให้กันนะครับความรักจะได้ยืนยาวนะฮะแต่ว่าสำหรับบางคนนะครับผมที่อยู่ตัวคนเดียวนะครับโสดมานานไม่มีใครเลยนะครับผมก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะพาไปเปิดนะฮะห้าสถานที่ขอพรเรื่องกับความรักนะครับผมให้ทุกคนได้สมหวังกันครับลองไปดูกันครับ สถานที่แรกเลยนะครับพระตรีมูรตินะครับที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์สถานที่แรกที่ทุกคนเนี่ยนึกถึงกันเลยก็ว่าได้นะฮะแม้จะมีข้อถกเถียงกันว่าองค์นี้เนี่ยไม่ใช่พระตรีมูรติแต่เป็นองค์พระศิวะห้าเศียรปางปัญจมุขีหรือพระสทาศิวะนะครับที่มีกร สี่ถึงสิบ กรห้าเศียรมีดวงจันทร์อยู่เหนือพระเกศาศาสนาฮินดูนับถือพระสทาศิวะในฐานะเทพเจ้าผู้ขจัดโรคร้ายครับตามตำนานเทวปกรณ์นะครับพระศิวะเนี่ยเป็นผู้เผาผลาญกามเทพนะครับหรือว่าเทพแห่งความรักให้มอดไหม้ จากจุดเริ่มต้นที่มีผู้มาสักการะขอพรเรื่องความรักและสมหวังนะครับจึงได้แชร์ประสบการณ์ออกไปและเรียกว่าพระตรีมูรติจึงมีผู้มาสักการะเป็นจำนวนมากครับซึ่งที่ถูกต้องก็คือพระศิวะมหาเทพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อถือศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรเรื่องความรักขอคู่ขอให้คนรักกลับมาหรือเรื่องชีวิตครอบครัวการงานการเงินครับผมลองไปกันดูนะครับ ที่ที่สองนะครับพระแม่อุมาเทวีนะครับวัดแขกศรีลมพระแม่อุมาเทวีองค์ประธานของวัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือว่าวัดแขกนะครับเป็นพระชายาของพระศิวะเทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์ความรักการอุทิศตนและมีพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์โด่งดังในเรื่องของขอคู่นะครับขอคู่แท้ที่มั่นคงจริงใจขอลูกขอพรเรื่องงานและเรื่องครอบครัวเพราะพระแม่อุมาเทวีเนี่ยเป็นผู้มีความรักความศรัทธามั่นคงต่อองค์พระศิวะอย่างมากครับ ที่ที่สามนะครับพระแม่ลักษมีนะครับเกสรวิลเลจแยกราชประสงค์พระแม่ลักษมีครับเทพแห่งโชคลาภความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์พระชายาคู่บารมีของพระนารายณ์นะครับที่ซื่อสัตย์เป็นที่รักยิ่งของคู่ครอง ในวรรณคดีรามเกียรติ์นะครับพระนางลักษมีเนี่ยได้อวตารนะครับไปเป็นนางสีดาเพื่อเป็นพระมเหสีของพระนารายณ์ที่อวตารเป็นพระรามครับเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ซื่อสัตย์และภักดีนิยมมาสักการะขอพรเรื่องความรักนะครับให้สมหวังในความรักและได้รักแท้ซื่อสัตย์มีเราเพียงคนเดียวครับ ที่ที่สี่นะครับพระนอนนะครับวัดโพท่าเตียนนะครับขึ้นชื่อเรื่องของความรักจากพระนอนนะครับหรือพระพุทธไสยญาตินะฮะความยาว สี่สิบหก เมตร สูง สิบห้า เมตรนะครับใต้พระบาทประดับมุกภาพมงคล หนึ่งร้อยแปด ประการนะครับนิยมขอพรให้มีคู่สมหวังชีวิตร่มเย็นเป็นสุขมีเงินทองมีโชคลาภพบแต่ความสำเร็จโดยเฉพาะสาวโสดอายุเลขสามขึ้นไปนะครับที่ยังไม่มีคู่นะครับให้ไปขอพรดูนะครับ สถานที่ที่ห้านะครับพระกฤษณะวัดเทพมนเทียนนะครับเสาชิงช้า ขึ้นชื่อเรื่องขอพรความรักครับคนโสดนิยมมาขอพรเรื่องความรักกับพระกฤษณะนะครับร่างอวตารของพระนารายณ์รักแรกของพระองค์นะครับคือนางราดานะครับหญิงเลี้ยงวัวเสียสละตนเองเพื่อพระกฤษณะนะครับทำให้เป็นความรักที่ฝังแน่นตลอดชั่วอายุของพระกฤษณะส่วนพระนางราเทวีนะครับเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์ต่อพระกฤษณะผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องความรักแบบหนุ่มสาวและความรักในรูปแบบครอบครัวครับผมและนี่ก็คือห้าสถานที่นะครับที่ จาม ดอท คอม เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมใครที่ยังไม่มีคู่นะฮะก็ลองไปขอพรดูนะครับเผื่อว่าอาจจะมีใครสักคนนะครับเข้ามาเติมเต็มก็ได้นะครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ